ไหน เดือนนี้ใครที่มาสายเกิน10 ครั้งลุกขึ้นสิ แล้วคนที่มาสายเกิน5 ครั้งอ่ะ ลุกขึ้นด้วย นี่ไม่มีสักคนเลยเหรอ ที่ไม่มาสายเลย พวกคุณยังเห็นที่นี่เป็นบริษัทอยู่ไหม บริษัทมีกฎมีระเบียบ ปกติมาสายบ้างผมก็ไม่เคยว่า แต่นี่มาสายกันทั้งออฟฟิศ นี่ก็สิ้นปีแล้ว พวกคุณยังจะรับโบนัสกันอยู่ไหม แล้วนี่มาครบกันหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ มาครบกันหมดเลยครับ
ออกมาได้แล้ว แล้วนี่ยังยืนงงอะไรกันอีกล่ะ นี่เป็นของรางวัลที่บริษัทเตรียมไว้ให้กับทุกๆคน รีบออกมาหยิบสิ ผมรู้นะครับ ตลอดที่ผ่านมาทุกคนต้องทำงานหนัก และกลับบ้านดึกกันทุกวันเพื่อเร่งทำโปรเจกต์ที่ได้รับมอบหมายก่อนหน้านี้
นี่ก็จะ5 ทุ่มละ เดี๋ยวคืนนี้ทุกคนกลับบ้านก่อนได้เลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำงานต่อ พรุ่งนี้ผมอนุญาตให้ทุกคนเข้างานสายได้1 ชั่วโมง เดี๋ยวคืนนี้กลับไปพักผ่อนให้เต็มที่ พรุ่งนี้เราค่อยว่ากัน
แต่เจ้านายครับ ถ้าพวกเราเข้าสายมันจะไม่มีปัญหานะครับ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวถ้ามีอะไร เดี๋ยวผมจัดการเอง ผมต้องขอโทษเจ้านายด้วยนะครับ ที่ผมอนุญาตให้พนักงานเข้าสาย1 ชั่วโมง โดยที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าให้กับเจ้านายทราบอะครับ ถ้าเจ้านายจะหาเงินเดือนผมก็หาเลยนะครับ
เดี๋ยวคุณไปจัดการธุระให้ผมอย่างสิ
ได้ครับ
ที่ผ่านมา ทุกคนทุ่มเททำงานอย่างหนักมาก ผมและหัวหน้าของพวกคุณ ได้จัดเตรียมของขวัญเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ เพื่อเป็นการตอบแทนในความทุ่มเท และความขยันของทุกๆคน ถึงแม้ งานเราจะหนักหรือจะยุ่งแค่ไหน แต่ผมก็อยากให้ทุกคน ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย การมีสุขภาพที่ดี เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด สำหรับปีใหม่ปีนี้ ผมขอเพิ่มวันหยุดให้ทุกคนอีก2วัน รวมทั้งหมดเป็น7วันนะครับ สำหรับเงินในซอง เป็นเงินโบนัสที่บริษัทได้แจกแจงให้กับพนักงานทุกๆคน เพื่อให้ทุกคนมีกำลังใจในการทำงาน ไม่ว่าตำแหน่งไหนหรือแผนกไหน ก็ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญกับบริษัททั้งนั้น ขอให้ทุกๆคนตั้งใจทำงานนะครับ และขอให้มีความสุขกับวันหยุดยาวในครั้งนี้ เอาล่ะ ผมยังต้องไปแผนกอื่นต่อ ผมขอตัวก่อนนะครับ
เจ้านายครับ พวกเราขอขอบคุณเจ้านายมากเลยนะครับ